พระศรีธรรมประสารท่านเจ้าคุณไมตรีเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช พระราชาคณะผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยท่านเจ้าคุณมีชื่อและสกุลเดิม คือไมตรี ไกรแก้ว เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายนโม และนางคมศิลป์ ไกรแก้ว อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพระธรรมรัตโนภาสระดับ โอภาโส อดีตเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร และเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระอุปัชฌาย์ สอบได้นักธรรมชั้นเอก เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สอบได้เปรียญธรรมสี่ประโยค จากสำนักเรียนคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากนั้น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สำเร็จการศึกษาคณะศึกษาศาสตรบัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมโศกราช นครศรีธรรมราช และ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช พระมหาไมตรีประภารัตโน ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราช วงเล็บถ และอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระบรมธาตุพิทักษ์วิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนพระปริปริยัติธรรม วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ท่านเจ้าคุณไมตรีเป็นพระภิกษุหนุ่มที่ประสบความสำเร็จในทางพระพุทธศาสนาอย่างสูง ท่านได้รับแต่งตั้งจากเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุ วัดนคร และเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสอน พระปริยัติธรรมที่ถูกทิ้งไว้ให้ทรุดโทรมเนื่องจากขาดการดูแลรักษามานาน ท่านได้จัดสร้างดวงตราหลักเมืองจตุคามรามเทพรุ่นเงินไหลมา หนึ่ง สอง และ สาม ได้ปัจจัย นับพันล้านบาท และนำเงินมาบูรณะและก่อสร้างโรงเรียนสอนปริยัติธรรม วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารใหม่ จนสำเร็จเรียบร้อยอีกทั้งหาถวายปัจจัย